ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล
ช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนรอคอยนะคะ คุณครูเปิ้ลคนสวยของเจ้าจ๋อและทุก ๆ คนมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูขา
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
วันนี้พร้อมมาก ๆ กับการเรียนค่ะครู แม้อากาศจะร้อนก็ตาม
ไม่เป็นไร ความร้อนไม่ได้เป็นอุปสรรคของการเรียนรู้ค่ะ แล้วจริงๆแค่เปิดฟังพี่นิตากับพี่จ๋อเนาะก็จะได้ประโยชน์มากนะคะ
<chuckles> อืม
ซึ่งจะร้อนแค่ไหนก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ อย่าให้ความร้อนมาเป็นอุปสรรคค่ะ วันนี้ครูเปิ้ลอยากจะมาต่อในเรื่องของวรรณกรรมที่อยากจะให้น้องๆอ่านเนาะ ถ้าน้องๆติดตามอยู่ตลอดเนี่ย จะสังเกตว่าครูเปิ้ลพูดไปแล้วสองตอน จำได้หรือเปล่า
อือฮึ
เล่าเรื่องวรรณกรรมที่น้องๆควรอ่าน แล้วก็ไม่รู้ว่าน้องๆคนไหนอาจจะมีบางคนไปหาอ่านจากในห้องสมุดนะคะ ครูเปิ้ลก็จะพูดไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าแนะนำเรื่องไหนไปแล้วน้องๆสนใจน้องๆสามารถไปต่อยอดได้เลยนะคะ อย่างที่ครูเปิ้ลบอกเสมอว่าการอ่านจะเปิดโลกทัศน์นะ เปิดการเรียนรู้ของเราค่ะ ยิ่งน้องๆเป็นเด็กๆอ่ะ ยิ่งต้องอ่านหนังสือให้เยอะๆเลย เพราะว่าเราจะได้รู้ในสิ่งที่บางทีอ่ะมันไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ประสบการณ์เราอาจจะไม่ได้พบเจอ แต่จากการอ่านหนังสือค่ะ จะทำให้น้องๆได้เรียนรู้แล้วก็ได้ท่องโลกกว้างนะ
จริงที่สุดเลยค่ะ เอาจริง
เนาะ
ๆ นะคะครู เหมือนกับว่า ถ้าชั่วชีวิตของคนเราที่เขาก็เหมือนแบบประเมินมาว่าประมาณ แปดสิบ ปี ใช่ไหมคะ เราจะมีเวลาไปหาประสบการณ์ได้เยอะเท่ากับการที่เราอ่านหนังสืออะยากมาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ
ใช่เนาะ แล้วก็ประสบการณ์เนี่ย หนึ่งอะมาจากการอ่านหนังสือ สอง คือการออกเดินทาง แต่ว่าน้องๆเนี่ยยังเด็กอยู่
ค่ะ
น้องๆอาจจะยังออกเดินทางไม่ได้
อืม
จนกว่า อ่า คุณพ่อคุณแม่จะพาไป หรือจะโตกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
มันมีข้อจำกัดมาก เพราะว่าการเดินทางถ้าเราจะแค่ในประเทศนะ อาจจะพอไปได้ แต่ถ้าต่างประเทศแล้วเนี่ย มันจะต้องมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการอ่านหนังสือ
ค่ะ
อันนี้บอกได้เลยเป็นการเปิดโลกของเรานะคะ
จริง
อย่างวันนี้ครูเปิ้ลจะมาแนะนำหนังสือนะคะ ก็เป็นหนังสือแปลยังคงเป็นหนังสือแปลอยู่นะคะ เป็นวรรณกรรมที่ควรอ่านนะ รองลงจากโตโตจังแล้วก็เจ้าชายน้อยนะคะ วันนี้จะนำเสนอหนังสือชุดบ้านเล็กในป่าใหญ่
ค่ะ อืม
ต้นฉบับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จาก อ่า ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษว่า Little House in the Big Woods
ค่ะ
บ้านเล็กในป่าใหญ่เลยค่ะ ตรงตามตัวเลยค่ะ Little House ก็คือบ้านเล็กเนาะ In the Big Wood ก็คือแบบอยู่ในป่าใหญ่นะคะ
ค่ะ
หนังสือเนี้ยตีพิมพ์ครั้งแรกนานมาแล้วค่ะ ตั้งแต่คริส-คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะคะ
อืม
หนังสือก็ได้รับความนิยมในทันทีเลยที่ได้ตีพิมพ์ออกมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆอะพออ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะเขียนจดหมายถึงลอร่าเพื่อถามเรื่องราวต่างๆว่าเกิดอะไรขึ้นอีกในเวลาต่อมา ลอร่าก็เลยลงมือเขียนหนังสือเล่มต่อจากเรื่องบ้านเล็กในป่าใหญ่เนี่ยค่ะ ต่อมาอีกเจ็ดเล่มเลยนะ มันถึงเป็นซีรีส์ไง
โอ้โฮ
มันเป็นชุดเลยนะคะ
ค่ะ
ภายในระยะเวลา สิบเอ็ด ปีด้วยกัน เนี่ยถือว่าเป็นอมตะมากนะคะ
อืม
เป็นเรื่องราวที่แบบเล่าเรื่องอาจจะเป็นในในแนวแบบต่างประเทศนิดนึง แต่ว่าแฝงด้วยข้อคิดที่น่าสนใจ <clears throat> หนังสือเนี้ยเขาเขียนขึ้นจากความทรงจำในวัยเด็กจนถึงช่วงวัยรุ่นค่ะ และช่วงเริ่มต้นตั้งครอบครัวนะตั้งแต่เด็กเลยอะเพราะว่ามันยาวนาน สิบเอ็ด ปีเนาะ ตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่น แล้วก็ช่วงเริ่มต้นตั้งครอบครัวของลอร่า อิงเกิลไวเดอร์ในวัย หกสิบห้า ปีนะคะ เธอก็ลงมือเขียนอัตชีวประวัติ อัตชีวประวัติเนี่ยแปลว่าเราเขียนเรื่องเรื่องราวประวัติของตัวเอง อัตตาอะค่ะ อัตตาคืออัตตาคือตัวตนเนาะ แต่ถ้าชีวประวัติเนี่ยก็คือเราอาจจะไปเขียนเรื่องของบุคคลอื่นนั่นเองนะคะ ลอร่าเขาก็เขียนอัตชีวประวัติของตนเองเนี่ยค่ะ ในรูปแบบนวนิยายนะคะ ตลอดระยะเวลาของเรื่องราวในหนังสือเนี่ย เขาก็เขียนเล่าตั้งแต่พ่อแม่พาเธอแล้วก็พี่สาวในวัยเด็กอะค่ะ อพยพจากวิสคอนซินมาที่แคนซัส อันนี้ที่สหรัฐอเมริกานะคะ เพื่อจับจองที่ดินทำกินในทศวรรษที่
ค่ะ
สิบแปด ค่ะยุคนั้นเนี่ยชาวอเมริกันก็เริ่มต้นตั้งรกรากท่ามกลางความหฤโหดหรือความโหดร้ายของธรรมชาติ
อืม
อันนี้ตั้งแต่วัยเด็กเลยเนาะ อย่างที่บอกว่า
ค่ะ
สิบเอ็ด ปีด้วยกันนะคะ จนกระทั่งลอร่าเนี่ยมาพบกับคนรักแล้วก็แต่งงานในที่สุด ทีนี้การอ่านหนังสือชุดนี้บ้านเล็กในป่าใหญ่เนี่ยจะทำให้เราเห็นแล้วก็เข้าใจการดำรงชีวิตของคนเมื่อประมาณแบบหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา ซึ่งลอร่าเนี่ยเขาก็เขียนเล่าอย่างสนุกสนานเลยนะ อ่านแล้วก็จะเพลิดเพลินมากนะคะ ก็จะเป็นหนังสือที่เหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลย อาจจะไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะ เพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่เด็กจนถึงวัยรุ่นจนถึงช่วงของการตั้งครอบครัวเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มีบางตอนของเรื่องนะคะจากเล่มฤดูหนาวที่ยาวนานนะ ก็จะมีตัดตอนมาตอนหนึ่งนะคะ บอกว่าภายหลังจากการทำนาอย่างหนัก ข้าวสาลีสีทองออกรวงเต็มทุ่ง อันนี้นึกถึงแบบบรรยากาศแบบอเมริกันโบราณเลยนะคะ เพียงอีกไม่กี่วันพ่อก็ขายข้าวได้ เอาเงินไปชำระหนี้ และยังมีเงินเหลือให้แม่และเด็กๆได้ซื้อของที่ต้องการ แต่แล้วกองทัพตั๊กแตนก็ลง มันมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่มาเต็มท้องฟ้า กัดกินผลผลิตตลอดทั้งปีของพ่อไปจนหมดทิ้งไว้แต่หนี้ที่ต้องชำระ
อืม
ภาษีที่ต้องจ่าย ครอบครัวที่ต้องดูแล พ่อนิ่งเงียบไปสักพัก
ค่ะ
แต่แล้วก็พูดขึ้น ตั๊กแตนหรืออะไรก็จะมาเอาชนะเราไม่ได้ เราต้องทำอะไรสักอย่าง เรายังแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ เรายังมีหลังคาบ้านคุ้มหัว ฉันจะเข้าเมืองไปหางานทำ แล้วพ่อก็ไป พ่อใส่รองเท้าที่จวนเจียนขาด เดินเท้าไปสามร้อยไมล์เพื่อไปหางานทำจากเมืองไกลๆ เนี่ยแค่ตอนเดียวเนี่ยสอนอะไรเราได้เยอะมากเลยนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ดูสิ จากแบบทุ่งนาที่ข้าวกำลังออกรวงเนาะ อีกนิดละจะขายได้ จะเอาไปใช้หนี้ได้เนาะ ลูกๆก็ใฝ่ฝันว่าโอ้เดี๋ยวพอมีสตางค์ก็อยากจะได้นู่นอยากได้นี่ใช่ไหมคะ แต่แล้วอยู่ดีเป็นยังไง ตั๊กแตนก็มาทำลาย ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ น้องๆลองนึกสิ โอ้ ภาพฝันน้องๆอยากจะได้ตุ๊กตา น้องอยากจะได้เสื้อผ้าใหม่ แต่สุดท้ายพังทลายเลย เพราะว่าตั๊กแตนมันกินข้าวไปหมดเนาะ เราก็ขายอะไรไม่ได้ แต่ว่าพ่อผู้เข้มแข็งอะค่ะ เป็นหัวหน้าครอบครัวก็บอกว่า เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างสิ เรายังแบบไม่เจ็บไม่ไข้ มันเหมือนให้เราต้องสู้ชีวิตอะค่ะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เหมือนเจ้าตั๊กแตนมันคือตัวปัญหาเนาะ มาทำให้เราแบบไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดอะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายอะค่ะ นะ ถ้าเรายังมีสองมือ เรายังไม่เจ็บไม่ไข้ เรายังมีบ้านให้นอนอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นการให้กำลังใจว่าคนที่ท้อแท้หรือเจอปัญหาเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะเอาชนะต่อสู้กับโชคชะตาได้
อ๋อ
เนี่ยเห็นปะ แค่ตอนเดียวอะ ยังสอนอะไรแบบเยอะมากเลย
ดีจัง
นะคะ
ค่ะ
ใช่นะคะ แล้วเรื่องเนี้ย คุณลอร่าเนี่ย เขาก็เหมือนแบบพอเล่าเรื่องราวของตนเองเนาะ งานของเขาเนี่ยก็ได้รับการตีพิมพ์เยอะมากนะคะ ลงในนิตยสารหลายเล่มนะ แล้วเธอเองเนี่ยก็ยังทำงานเป็นบรรณาธิการเป็นนานหลายสิบปีเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ออกมานะคะจนเธอเสียชีวิตเมื่ออายุประมาณ
อืม
เก้าสิบ ปีเนี่ย ก็มีรูปหล่ออนุสรณ์ของลอร่าที่ทาวน์สแควร์เมืองแมนสฟิลด์ด้วย แล้วก็หลังจากที่เธอถึงแก่กรรมเนี่ย ก็มีการพบต้นฉบับที่เธอเขียนบันทึกถึงการเดินทางอพยพกับครอบครัวค่ะ โรสซึ่งเป็นลูกสาวของเธอนะ ก็นำมาเขียนคำบรรยายประกอบต่อ แล้วก็ตีพิมพ์ด้วยนะคะ ก็เหมือนมีการได้เผยแพร่ต่อไปด้วย หนังสือชุดนี้ก็เลยเป็นวรรณกรรมอมตะตลอดกาลของสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ ก็ตีพิมพ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดแบบ แปดสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็มีการนำมาดัดแปลงเป็นหนังสือภาพสำหรับเด็กเล็ก เด็กหัดอ่าน เด็กที่เริ่มอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้อ่านเล่มนี้ด้วย แล้วก็ดัดแปลงเป็นบทภาพยนตร์โทรทัศน์ด้วยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องราวของบ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ
ดีจัง
ซึ่งมีผู้แปลไว้เรียบร้อยแล้ว น้องๆสามารถที่จะตามหาอ่านได้นะคะ
ค่ะงดงามมาก
อ่านี่
ๆ เชื่อว่าเด็ก
ใช่ก็
ๆ จะมีความสุขเพลิดเพลินนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องที่อยากแนะนำนะ น้องๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเล่มไหนอย่างที่ครูเปิ้ลบอก ครูเปิ้ลเล่าไปเรื่อยๆ น้องๆอาจจะถูกใจเล่มไหนสักเล่มนึงอะไรเงี้ย แค่เล่มเดียว แล้วไปตามอ่านครูเปิ้ลก็ดีใจแล้วนะคะ
จริง ๆ คุณพ่อคุณแม่น่าจะมีส่วนนะคะ อาจจะต้องแบบว่าช่วยน้อง ๆ ตามหา
ใช่ จริงๆไม่ยากเลย แถวบ้านครูเปิ้ลนะ นอกจากที่มหาวิทยาลัยมีแล้วนะ เอ่อ แถวโรงเรียนของน้องอะค่ะ เขามีห้องสมุดนะ ห้องสมุดของโรงเรียนนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้อยู่ในความดูแลแบบอย่างดีเลยอะ ทำดี มีแอร์เย็นฉ่ำ มีแบบที่สำหรับนั่งอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ครูเปิ้ลน่ะก็ ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนั่นไปทำบัตรไว้นานแล้ว แล้วพอเราโตเราก็ไม่ค่อยได้ไป นี่ยังคิดว่าจะเอาหนังสือ
ค่ะ
นิยายหรือว่าหนังสือที่แบบไม่ค่อยได้อ่านแล้วอะค่ะ สภาพดีนะ ว่าจะนำไปบริจาคให้กับห้องสมุดอยู่ค่ะ
ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ พี่นิตาว่าน้อง ๆ เองอาจจะมีโอกาสนะคะ ลองไปที่หอสมุดกรุงเทพมหานครค่ะ อันนั้นนี่แบบโอ้โฮ
อืม
ทั้งหนังสือ ทั้งที่แบบพัฒนาการแบบเสริมของเราอะ มีอะไรให้เล่นสนุกเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็จริง ๆ พิพิธภัณฑ์เนาะ
อืม
ที่แบบเป็นแหล่งเรียนรู้อะ มีเต็มเลย โดยเฉพาะที่ในกรุงเทพอะค่ะ มีเยอะหลายที่มาก
ค่ะ
อืม
เอ๊ะ ลองดู ๆ อาจจะแบบไปขอคุณพ่อคุณแม่นะคะ แบบ เออ พาไปที่นู่นที่นี่หน่อยนะคะ เราปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องแบบเคลียร์วันหยุดให้เราเยอะหน่อย <chuckles>
อืมใช่แล้วค่ะ ก็มีกิจกรรมทำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเปิดแบบกลางวันและกลางคืนก็เห็นมีเป็นพิพิธภัณฑ์แบบ Night Museum อะไรอย่างงี้ด้วยนะ น้อง ๆลองแบบหาข้อมูลดูได้
จริงๆๆ
ก็คิดว่าถ้าแบบ อะ กลางวันร้อนก็อาจจะไปตอนช่วงเย็น ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะกลับไม่ดึกเนาะ น้อง ๆ จะนอนดึกก็
ค่ะ
ก็ไม่ดีนะคะ
จริงค่ะ โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณคุณครูเปิ้ลมาก ๆ นะคะ
ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภาษาไทยน่ารู้
กับครูเปิ้ล